แจ่วเพียขมอ่ำหล่ำ อืม อืม ยั่วๆพี่น้อง มา อืม ครัวชัวร์แนสวัสดีครับ มาพี่น้องวันนี้ได้นี่จุ เนื้อสดๆใหม่ๆแล้วก็คันแทน่าสามสิบกีบ ตับหวานพี่น้องอ่ะมาได้มาได้ครับได้ทั้งไก่ทั้งไก่ทั้งสปปลาวฟิลิปปินส์อินโดนีเซียมาเลเซียสิงคโปร์ฮ่องกงเมียนมาคัมโบเดีย เกาหลีเอเชียยุโรปอเมริกาไม่กินน้ำกันพี่น้อง Xin chào anh em Việt Nam đến ăn thịt bò sống dạ dày bò sống gan bò sống và nước chấm ngon với nhau มาพี่น้อง บัวอะไรอย่างนั้นนะครับเนาะ ทำพิธีคือเก่าเมื่อนี้ อู้ ตายแล้ว มา ได้วัวเสียววิญญาดมกับซอ อืม คันแทนา แซ่บอิหลิ อืม คนทางหลังอยากกินน้ำพี่น้องข้างหลังต้อง เบิ่ง
ทำไมไม่เอาช้อนมา
มีคนว่ากินพริกหลายโพดบ่เบิ่งดอกสันเอามักไผ่บางมันพี่น้อง เจ้ามามักเจ้าก็เลื่อนผ่าน จบเนาะ สามสิบกี่พันตับมา ยั่วๆ อืม อืม แบบ อืม อ่ะวันนี้ทำไปที่บหลายดอกเอาพริก พริกสองลูกโอ้สามสี่ลูก เนื้อสดงามไรพี่น้อง แจ่วเพียขมอ่ำหล่ำ อืม
ใช่กระปุก
อืม อืม จบแล้ว เสียงสีดังเลยนะครับเดี๋ยวสร้างไปเหตุบ้านอยู่หลังบ้านนี่แหละครับเนี่ย เจาะปูนเจาะหยัง ครับเห็ดล้างนงล้างน้ำ หลายอย่างอยู่ครับ ตอนแรกว่าเทียนไล่สดนั่นแหละเสียงมันดังโพดเพิ่นเจาะกำแพงเพิ่นเจาะ ปูน อืม มักอันนี้ คันเทนา กรุบกรอบแซ่บไร อืม มา อืม ข้าวมีไงโอลัว อืม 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 โอ้ เลยดังอยู่ <laughs> คือว่าสิบ่ดัง มา อืม ยั่วๆพี่น้อง มา อืม อืม ก็คือแบบ <coughs> เพราะมันยังพี่น้องถามเพิ่นสิฟ้าเบิ่งสร้างเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดอันอันล่างน้ำ <laughs> ของหัวก่อน อืมอืม อืม อืมแซ่บก้อนลำบ้านอันนี้ที่กดตัวก้อนลำยาโอ้เพิ่นหัวขวน อืมอืม
ซิมน้ำแน่
อืมมามามาเอากินกัน
ซิมน้ำแน่เด้อ
เอาเมียกินปะเอานี่นะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้แซ่บใส่สูอ่ะเอา
อ่ะบอกพี่น้องเดี๋ยวซิมน้ำจากคำหนึ่งเดี๋ยวนี้นี่อันนี้
เลยอืม
นี่ไหม
แซ่บไหม
กันแค่นั้นเนาะมันบ่
อืม นะ
อืม
ดูจับแซ่บเด้อนี่นะ
อืม
แซ่บสุดๆปรับไปเลาะแล้วครับอยู่น้ำกันนี่แหละมันเนี่ยวันนี้ปรับไปเลาะเพิ่นหยุดงานช่วงนี้เพิ่นบ่ใครเฮ็ดใบเฮ็ดคลิปลงเพิ่นเฮ็ดเฮ็ดงานตัวช่วงนี้อืมเป็นสาวบริการ
อืม
<laughs> ถูกปะ
อืม
เพิ่มนะ
อร่อย
อืมแซ่บๆพี่น้องพวกบ่ได้เอาไว้เอาไว้ก้อยตอนแมลงเนาะเฮ็ดก้อยบ่เนาะก้อยก้อยร้อยเลือดที่แซ่บอืมอืมนุ่มเดียวได้อยู่
แม่
อืม
เนื้อนุ่มมาก
มาแซ่บ
อืมเจ้าเพียเลิศมาก
This is my niece not my wife นะ <laughs> เมียกับลูกมากินน้ำบอกมันนี่เพิ่นบ่า
บ่
เออมื้อนั้น
ผู้ใดเป็นลูก
เมียกับลูกอย่าว่าเถอะ
เดี๋ยวว่าลูกเอาใส่เวิร์กไหม
นะ
ให้เมียเป็นลูก
เอาเอาลองไปดูมาคือบอกแน่
เพิ่นว่า
สวัสดีพี่ น้อง
my cousin my niece
My father my mother
โอ้ยเนาะ
บอกไปผู้ใดก็ได้
<laughs> อืม อืมอืมอืม
อืม ซิมได้ละซิมได้ละ
my cousin มันเนี่ย เลยปรับไปละครับอืมดันไป
แซ่บมาก
แบบเลย
พักอันนี้ก็แซ่บเลย
พี่น้อง
นี่ผักกาดหินนะกินกับลาบ
ไปละไปละ
กินก่อยอืมจวดจวด
อืม
อืมได้อยู่ได้อยู่ข้าวที่หน้าก็ได้
ก็
อืม
ไปแล้วพ่อ
อ่ะลูกไปรอดลูกอืม
อุ้ยแม่ก็รู้
อืมแม่กับลูกขอถามอืมครับ
เอฟ ซี ต่างประเทศเป็นบ่
ฮะ
เอฟ ซี ต่างประเทศ เอฟ ซี ต่างประเทศเป็นบ่ที่ถาม
อืมมามา
สิบ
อืมบ่กินโดนพี่น้องมึงเนี่ยเสียว่าก็เห็นเมนูใหม่เพราะว่าสร้างพันธะเดี๋ยวสร้างมันสิดาอ่ะสุดท้ายท้ายสุดนะพี่น้องเนาะอืมแซ่บอีหลีเพียเนื้อเนื้อน้องค่ายสดทุกมือนะครับได้บริค้างคืนเด้ออืมมาอืมครับ อืม อืมแซ่บอีหลีพี่น้อง อ่ะ This one I keep for the another menu นะ โอเคมื้อนี้ผมพ่อจะมีพี่น้องนะมื้อหน้าผมหามื้อเด็ดมือแซ่บมากินให้เบิ่งไหมครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ บ๊ายบายเช้าเช้าวีเซนบ๊ายบายครับเอิญยังเงียว love you all love you เวียดนามบ๊ายบาย Terima kasih banyak บ๊ายบาย love you. <laughs>